ปกติครับผมไม่ต้องไปซีเรียสครับผมมาเป็นกำลังใจให้คุณชุติมาบ่แม่นคุณชุติมาได้ครับผมคุณชูลีกรครับผมบุ้ยแต่ไก่เราขี่รถสายด่วนมาคนนี้ครับลองลีกันเลยพูดนะบุ้ยตุกอะไรยังไม่ลงเลยเก็บเห็ดอยู่ท่านเรากลับมาบ้านโจมจะอ้าบ่เป็นยังครับผมอ่าสวัสดีจ้าพี่วีเป็นดำไปฝากครับผมทักทายได้จากเจโจมเพิ่นมากำลังอ่ามีออเดอร์ท่านเอาออเดอร์อย่างมามายำนี่มาสร้างเป็นแท้ทักทายได้จ้าก็ได้ขึ้น <laughs> โอ้ยหยอกแม่นายนะหยอกน้องสาวสิดอกคุณตอบมาครับผมสวัสดีนะครับเด้อคุณตอบมาให้คุณมาสวัสดีค่ะท่านคุณวัชรีวาครับผมพี่วีพี่วีกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนสันครับผมขอบคุณหลายๆครับผมกินน้ำอย่างน้อยบัดในน้ำชาคุณ ลูกเห็นโอ้ยเดี๋ยวแป๊บเดียว อ่า ซาบซึ้งใจเขาแห้งแล้วล่ะโอ้ยเนาะสันปนวานะครับน้องทักทายได้จากคุณนายนาพาเราครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับนะคุณพี่อ่าอะไรครับผมครับส่งหลายๆก็น้องอยู่วินส่งอยู่ด้วยนะมีผลทั้งกินใจก็ตกใจเจ้าหัวเราะข่อยหลายเนี่ย ครับผม ครับผมเอาก็หลายสวัสดีนะจ้าเพื่อนจากไทยอ่าเทคแคร์ดูแลเพื่อนๆพี่น้องที่เขามาเฮาเฮาในหนาไล่ให้ผมเนี่ยครับผมถ่ายยังหน่อยกะทักทายจะไม่จับมือจากกล้องแล้วครับผมเจ้าจะร้อยอองลองอยู่หันตีเจ้าสิบทักบท้ายข่อยแน่ตี <laughs> คุณนำบมนนะคุณก่อไก่นะครับนะเออผมทักเพชรอีหยังมาสันพันวานะครับเนาะอีพออีพออีพอใหญ่พอมาปะครับผมค่อยๆเว้าไป ข้อคาเฮาใจสูง <laughs> ไปแล้วครับนะคุณวัชรีทักทายคุณอะไรครับผมขอบคุณคุณอะไรครับผมผมมาตะไก่ในบ้านเพิ่นมีแต่เมืองคอนกรีตบ้านผมมีแต่ปลาไหม <laughs> แตกต่างกันบ่แตกให้เร็ว <laughs> ไปแบบพี่อ้อยคอยก็เงินไปว่างาน <laughs> อ่ะทักทายได้จ้าแรงใจนะครับแล้วดีใจได้เห็นพี่สมมาให้กำลังแรงใจกันเลยครับดีใจครับผมเห็นเพื่อนๆมาเห็นพี่น้องมาให้กำลังใจโอ้ยมันรู้สสึกมันซาบซึ้งครับบางสมงเนาะสั่นนาน นานบ่เปิดอยู่ตั้งโดนบ่เปิด <laughs> เจ๊สั่งดิค่อยตามใจเจ๊อะมาผิดบ้านยังไงคะเจ๊ตอบงงว่าสั่น <laughs> เจ๊ว่าเจ้าพิมพ์ซื้อผิดแล้วลาเจ้าหลงบ้านแตกต่างกันครับกระทายทอดลงไปนะครับเนาะเพื่อรังสรรค์ให้เพื่อนๆพี่น้องเขาเยี่ยมชมและเป็นกำลังใจให้เนาะเนาะคุณลงคนกับว่าโอ้ยสาซ้ำนี่คุณลงคนกับว่าอิจฉาคือกัน <laughs> มีการอิจฉาสั่นเพิ่นว่าเว้าเล่นซื่อดอกครับพี่สม ผมเว้าเล่นซื่อๆอืม เว้าเล่นแน่ขอบคุณหลายๆเด้อผมเว้าหยอกซื่อๆครับผมน้องลีแล้วคนใจกว้างแล้วบอกเครียดดอกเว้าหยังก็ได้ครับผมขอโทษขออภัยด้วยค่ะน้องลิลลี่ <laughs> เรามาคิดฮอดเฮ้อคิดฮอดไผคิดฮอดไผคิดฮอดแม่นายนาติมาสร้างคิดฮอดเราแท้ กินซุกี้แป๊บค่ะเอากินหาน้องยุพินมานะครับน้องสุริยามาสุริยากลับมาครับผมทักทายได้จากเพิ่นว่าครับมันดีดออกแหมสันเพิ่นมาโอเคเขาไม่ให้ลองเบิ่งครับผมขอบคุณหลายๆครับอืมอันผู้ส่งมันเรื่องครับนะเบ้ยสุดยอดขอยอมรับประชุมมายอมรับยังเจ้าว่าผู้เดียวก็เป็นนะสันนี่ล่ะคนที่จะประสบความสำเร็จเป็นจังซี่ล่ะเออเป็นประน้ำกินในเลยครับมื้อนี้ก็ขึ้นมาพูดคุยจากไทยเปิดค่าการมองเห็นเปิดเชิงน้อยๆกับเพื่อนๆนะครับน้อยกำลังแรงใจไปก่อนครับผมขอให้กินน้ำจากแก้วก่อนเด้อ <laughs> บ่ได้กินน้ำเทื่อไม่กินในไรอ่องล่องอ่องล่องขึ้นไปหัน <laughs> ได้ดาวดาวนึงละเออขอบคุณละลายด้วยจ้าอืมผู้ใดน้อบ่รู้ <laughs> ว่าเป็นหยังครับคุณวัชรีเกตเด้อคุณเทพชิต <laughs> มีเพื่อนน้ำอีกด้วยเนี่ยเบ้ยข่อยกระไดก็ละเงือดไหลครับอยู่อุดรกับอยู่อุบลบอกว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวเพื่อข่วยหนึ่งก็สั่นไปว่าแล้วก็สวัสดีด้วยครับผมตามเนื้อผ้าครับผมเป็นกำลังแรงใจให้เพื่อนๆพี่น้องชาวคีเตอร์ทุกผู้ทุกคนด้วยจ้าฉันคุณชุติก่อนกันเลยนะครับขอบคุณหลายๆครับผมให้กำลังใจพี่ตุ้นบอกไม่รู้นะเนี่ยนะไปเป็นยังครับผมขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ไปเลยเจ้อืมฝากความคิดน้อยที่ถึงไปให้ พี่ให้น้องเขาได้ด้วยครับเด้อจะไหนกัน พอกัน ผม เจ้า <laughs> มาลังเกียรติจะได้รู้นะครับเออก็ละลายไปเซ่คู่ถามไปติ่มคู่ละ <laughs> ลองเบิ้งขี่เติมบ้านข่อยกับขี่เติมบ้านเจ้าคนพี่ส้มผู้เกิดเอ่อพี่ส้มสำราญผู้เกิดครับผมให้กำลังแรงใจตรงนี้เลยจากขึ้นมานะครับเมื่อใดเมื่อใดเจ้างอแงข่อยสิไปงัดเจ้า <laughs> เพราะว่าจะนอนผมไม่เห็นผมไปดิ <laughs> ไปตามหน้าที่ครับผมถ้าบดีดมาผมถ้าบดีดมาผมบ่เข่าครับผมเพราะว่าอ่าดีดอ่ะบ่เป็นอย่างครับผมเพิ่นบริวาผมดอกนะครับเนาะผมบอกของผมเองนะครับน้องไม่ไฟว่าดอกของขวัญวันเกิดขอเด้อสันเป็นว่าครับผมของขวัญวันเกิดเจ้าหันแล้วนะครับเนาะเบิดก็ดีดอกคันบ่ได้แล้วก็เลี้ยวไปแล้วก็เนาะเป็นอย่างคุณจี้ไว้เพิ่นข้างไปโลดนะครับเนาะของข่อยมันปกติอยู่ไฟฟ้าข่อยบ่ได้รับมันก็ต้องสร้างมันกับยาวไปสองวันน้ำเขียวน้ำส้มน้ำแดงจัดมาครับผมเป็นกำลังแรงใจให้นะครับเนาะของมากพี่อ๋อยเราจัดอยู่ประจำนะครับเนาะนั่นละกันเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับจะลูกสาวลูกอีสานไม่เคย รังเกียจขี้ตม มือนาละเจจมก็เจ้าขี้ตมแบงบอกขอคิดฮอดเจ้าอยู่เด้อสันพุทธชุลีก่อนว่าสวัสดีค่ะ <laughs> เพิ่นบ่ได้พิมพ์ดอกข่อยก็เว้าไปตามนั่นล่ะครับตามเนื้อผ้าเนาะครับเนาะ คูณเออไม่ได้คูณเลยค่ะเพราะอะไร เจ้าทรงมาถึงหมองเนาะครับเนาะมันมีการทรงอยู่ครับหมองคูณมันก็จะมีหมองบ่คูณเขาก็อยากให้ใจให้กำลังแรงใจกันนะครับเนาะอืมถ้าเขาให้ใจถ้าให้ถ้าเขาให้ ดาวในภาพนิ่งเขาจะได้สองเด้ง เพื่อที่จะหาข้อมูลบางอย่างที่เขาอาจจะบ่ฮู้เพื่อมาเปิดผสมประสานเขาหาความรู้นะครับต้องทักทายคุณจอมศรีด้วยจ้าแวะเวียนมาทักทายมาเป็นกำลังแรงใจยกยาวครับผมคุณตอบทักทายด้วยจ้าน้องลีวาครับผมน้องลีทักทายด้วยจ้าไปต่อนะคะได้เลยครับผมไปจะไปต่อแม่ไปเรื่อยๆขันไปต่อเดี๋ยวต่อน้ำกินในเลยครับมื้อนี้ก็ขึ้นมาพูดคุยจากไทยเปิดค่าการมองเห็นเปิดเชิงน้อยๆกับเพื่อนๆนะครับน้อยกำลังแรงใจไปก่อนครับผมขอให้กินน้ำจากแก้วก่อนเด้อ <laughs> บ่ได้กินน้ำเทื่อไม่กินในไร่อ้อยข่อยกันเลยนะครับเนาะขอบคุณพี่อ้อยครับผมทักทายเจโจ มสวัสดีนะเจจมมาสั่นขอยันจนลืมข่อยสันเป็นวานะครับเนาะ <laughs> สีว่าข่อยนี่นะครับเนาะมันจะว่าผมอีกครับพี่ไปแล้วครับผมยาวอาดหลาดครับผมเจจมจะจะหัวขวนข่อยเด้ออาคายได้จากคุณนายนามหาเราก็หนูว่าโอ้ยอีพอเราอีพออ่าอเล็กคือกันนั่นแหละครับผมพี่อ๋อยก็ทักทายคุณอเล็กนะครับน้องสาวเหนือทักทายสวัสดีด้วยจ้านะครับบ่ม่วน บ่ม่วนไปกับคอมเมนต์นะครับเนาะฉะนั้นแล้วผมจะนอก <laughs> เพิ่นยังว่าจมเตือนว่าจันเพิ่นมานะครับเนาะอ่าเดือนนะครับเนาะคำว่าทักทายให้กำลังใจกันได้ได้จ้าหาจังใดกันได้นะครับเนาะมื้อนี้ผมอ่าสี่ภูมิใจให้กันไปเรื่อยๆนะครับเนาะทำหน้าที่ของเขาไปครับผมตามจนกว่าที่จะรอตรวจสอบผ่านพ้นละตอนนี้นะครับเนาะก็จะทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถจับมือก่อนว่าสั่นคันเข้าห้องน้ำบ่ค่อยบ่จับดิว่าสั่นเพิ่นมานะครับเนาะคุณอเล็กว่านะครับเนาะมาห้องพี่พิมพ์นิดเดียวซั่น <laughs> เพราะเพิ่นว่ามนต์ด้วยจ้าสวัสดีนะคะสั่นขอขอตัวไป เก็บเห็ดก่อนเอาผู้ใดสิไปเก็บเห็ดยายแดง <laughs> ยายแดงอีหลียายแดงสิไปเก็บเห็ดไก่มาตั้งแต่เกาหลีครับเอากับมีเพื่อนๆอยู่ทางแดนเด้เพิ่นก็เข้ามาให้กำลังใจเอาบรรยากาศฝนตกมาฝากนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้คนบอดีปานใดนะครับเนาะบ่เป็นหยังครับผมก็ทำตัวตนของเจ้าของไปเรื่อยๆครับผมหากวันหนึ่งนะครับเนาะมูก็สิเห็นดอกโอ้ยมาครับขนาดล่างสะอยู่ด้วยเนี่ยเออยังซ้ำใดครับผมงานตั้งสารเนี่ยไม่ใช่งานเบาๆที่ผมก็เคยทำมาแล้วก็กลายเป็นงานเบาขนาดแต่ว่ามันเมื่อยจมมีตั้งแต่สิบดวงเออมีตั้งแต่ดวงเดียวฮอดร้อยดวงห้องบางห้องครับสิบห้าดวงขึ้นไป ผมผู้สูงเหลียว เอาให้ม้วนๆครับเอาเต็มที่ครับผมสวัสดีนะจ้าเจ๊ชมว่าทักทายคุณจอมศรีครับผมสวัสดีทุกๆท่านเลยจ้าสันคุณจอมศรีว่าครับผมขอบคุณหลายๆครับผมรักคนวานะครับนะดีใจน้ำครับผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับนะทุกอย่างเราฝ่าฟันมาครับผม เดี๋ยวเราก็จะประสบความสำเร็จครับเป็นกำลังแรงใจให้กันเด้อว่าไปครับสาวนุสรณ์จะจะปัก <laughs> จัดไปครับคุณจอยว่าครับผมมาสั่นเพิ่นมานะครับเนาะส่งสองคำเบาเบาไปแปดคำข่อยละเงิน <laughs> หลุดไม่ใช่ล่ะ เดี๋ยวทองแป๊บนึงนะครับเด้อโอ้ยนอน ตรงด้วยว่าเขาชอบคลิปนี้มากเกินไปหรือชอบคลิปนี้จริงๆเขาส่งให้แบบนั้นหรือเราส่งเพื่อเนาะส่งเพื่อที่จะทำให้ซาเลนเจอร์ของเราจากกาตาตาซีดีตูนนะเออแม่นเออทีนี้จากกาตาดีตูนแต่ว่ากะนายกะกะนายข่อยพิมพ์คำอ่า คนไทยเพิ่นข่อยละงึดข่อยละงึดภาษาไทย ภาษาไทยเปว่าอิจฉาคือกัน <laughs> มีการอิจฉาจันเพิ่นมาเว้าเล่นซื่อดอกครับพี่สม เว้าเล่นซื่อๆเว้าเล่นแน่กันครับผมขอบคุณครับผมอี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 คิกคิกก็ทำเป็นไรนะครับโอ้ยมาหัวขวนกันจังในโนบาทนี่ครับผมอ้าวว่าเป็นยังครับผมอยู่บ้านตุกไล่ผมทักทายเด้อเจโจมฝากคุณจอมศรีอีกหนึ่งคนนะครับเด้อเพิ่นเข้ามาในหน้าไล่ครับทักทายได้จากคุณพี่สมบอกว่าทักทายทุกคนในห้องไร้ด้วยนะจ๊ะสันเป็นว่าขอบคุณพี่สมครับผมเที่ยวให้สนุกนะครับเนาะเออเอาพี่อ่อยครับ เบิดคำจีเว่าพี่อ้อยปากบ่ออกแล้วครับผมตอนนั้นแล้วเจ้ามันจะปากดื้อซื้อรถเออสู้ข่อยบ่ได้ดอกข่อยกับเย่โจมจะเปิดเกิดปีเดียวกัน <laughs> ก็ละวะสันเจโจมว่านะครับนะอ้าวบ่เป็นหยังคือลูกคืออะไรลูกก็จะนานเจโจมมันยังงงครับผมสวัสดีนะจ้าคุณธงไซทักทายก็ละข่อยกันนะครับเนาะทักทายเบิร์ทุกคนครับผมลูกบ่เป็นหยังครับมาดามเป็นหยังเนาะบัดนี้ครับผมมาดามข่อยเนาะครับเนาะบ่เป็นหยังครับผมลูกสาวอนุสรณ์ครับบ่บอกครับผมไม่บอกนี่ก็ได้เท่ากับสิบดวงหรือให้ดวงหนึ่งคูณร้อยอย่างที่ก็มีครับผมหรือว่าให้ห้าสิบดวงคูณห้าสิบอย่างที่ก็คูณเอาครับผมนั่นนั่นคือการ challenger ว่าได้ครับผมทักทายได้จ้าสวัสดีจ้าสันพันวานะครับเนาะทักทายอนุสรณ์ครับผมเจ้าจีเปิดหยังกับเปิดโลด <laughs> เปิดปีเขาจัดไปเรื่อยๆครับผมทำหน้าที่ของเขาไปเรื่อยทำหน้าที่ creator ของเราไปเรื่อยๆนะครับเนาะการรับชมวิดีโอออดีมานของผมครับผมมันก็เลยผิด ในหน่อยนึงนะครับเนาะมันก็เลยบ่ถือไปซื้ออื่นนั่นแหมครับผม <laughs> อ่ะน้องนายนาทักทายเด้อจ้าโอ้ยใส่ไปคิดใส่ไปคิดนำช้าอยู่ทางไหนครับผม <laughs> เหงา